สวัสดีครับทุกท่านเนาะเอกกี้ซียูฮะโอ้ตอนนี้นะครับลูกพี่ก็จัดการฮะ
คอนเลย คอนคอน
ข้อไหน
คอนตี
โอ้ลูกพี่ผมสุดยอดเลย แนวนี้แม่ผมจะให้เป็นลูกพี่เบิดปีเลยนี่
ไปคอนอยู่ถึงร้านนะ ใส่ใส่ใส่ ตุกกามต้องใส่เนาะใส่ป่ะ
ฮะบัวต้องใส่หรอกบัวต้องมันบัวงาม โอ้ยบอกเลยลูกพี่เอ้ย คักขนาด
เนี่ยฮะ
ได้แผ่นเพจนี่สุดยอดเลย
ทำงานง่ายเนาะ
เออ สบายเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่จับยากเนาะ
สวยเลย วางเชื่อมวางเชื่อมเลย
ทำงานง่ายด้วย
ตัวคุณนี้ตัดแล้วบ่
แล้ว
ตัดแล้ว โอเคโอ้
โอ้เพจทำงานง่ายขึ้นนะเอ้ย
นะ
ไอตัวไฟเบอร์ระวังนะ
ทำไมอ่ะ
มันเสียบปลั๊กติดเลยนั่นน่ะ
เสียบปลั๊กตีเลยเหรอเอาแล้ว
เกือบเมื่อกี้นี่เกือบเลยชื่อ
บ่ อะ
ทีนะออโต้
เกือบ บาไปโซ่เกือบเหลือแต่ชื่อว่ะ
ระบบออโต้นะเกือบเลยชื่อ FC นะ
ออโต้
แล้วก็ไม่รู้เนาะแล้วก็
แล้ว โอ้
เอาไป
เชื่อมแล้วข้างหนึงเหลืออีกข้างหนึง
ใช่เดี๋ยวตั้งๆขึ้นมา
ถ้าเราทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อนเนาะ
ใช่
อ๋ออีกข้างหนึงเลยทุกท่านนะโอ้
มันนะครับ
ไปย้ายนางดานเลยเอ้า
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับผมรอครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอพี่บ่าวก่อนนะฮะ เอามาฮะผมรอสลับสับกับลูกพี่เนาะ ก่อนอื่นก็ ทำเลยต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวให้ปุ้ยมาเป็น ผู้ช่วยก่อนนะครับรอให้ลูกพี่
ล้างก่อนเหรอ
สลับกันพักกันฮะ
ไม่ต้องล้างก่อนเหรอ
ละอ๋อโอ้โน่นทุกท่านเอิร์ธยกถังมาแล้ว นะครับสำหรับแช่อาหารเลยเมื่อกี้ไปเอามาจากบ้านคุณพ่อเนาะเพราะว่า นะ เดี๋ยวล้างก่อนก็ได้ เอาคุณเธอจ๋าเอาสปอนเซอร์มาให้ลุงบ่าวก่อนเดี๋ยวลุงบ่าวใจขาด
เอ้ย
หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะเอิร์ธ มาถ่ายคลิปลูกมา
อันนี้
อ้าวตกเย็นแล้วจะเป็นลูกแล้วปะนี่
มา
มีเรื่องบอกว่าไหม
อะไรก็ได้มา
อะไร มาตะกิ้ว ไปทำงาน
ทำไมทำไม
ไปคลิปเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
อยู่เฉย
ตั้งกล้องตั้งกล้อง ช่วยงานด้วยตั้งกล้องด้วยไปตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวค่อยมา
หืม
กินก่อนก็ได้ ยังไม่ปล่อยสักคลิปเลยเปล่าวันนี้อ่ะ
ยังไม่ได้ตัดเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
มันตัดเอาใส่เลย
เอาแล้วใส่เลย
ไม่เอาไม่เฟี้ยว
นะ
ไม่เฟี้ยวเหรอ
เดี๋ยวคนจะดูดคลิปผมไป ต้องตัดใส่โลโก้ผมไปด้วย
เดี๋ยวแม่ต้องไปล้างถังนะแม่ไปล้างถังเดี๋ยวเอา
อืม
วัตถุ
เอา
ดิบมาใส่มาแช่ ตอนนี้ คงต้องเอาไป ล้างก่อนแหละ
ลองลงไปบ้าง
เปิดประตูก่อน มันลา นะครับ เอาอาจจะเสียง มาทุกท่านมาลุย นะฮะ
ไปช่วยกันแล้วกัน
สลับกันนะเมื่อกี้ลูกพี่จัดไปแล้ว
โอ้ยกเบาๆยก
อันนี้เจ้าไว้เบิ้งสโลเป็นบ่หัวหน้า
วัด ไปได้มันไปไม่ถึง
ได้
ไม่เอาลงเลย
บ่ไว้เบิ้งอันนั้นบ่
บอกเดี๋ยวเอาแต่แง่ขึ้นเลยเดี๋ยว
ตัวใหญ่ขึ้นเลยบ่ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้นี่ลูกพี่
ดักมาดิมันพอละเชียบข้างก่อน
อะไรสอน
ตอบเสาเนาะ
เชียบข้างนี้ก่อน
ป่าน้อง ตุยป่าน้องตุย เอออย่าหันที่อย่างทางอ่ะ
โอ้อะไรวะ เข้าใจแล้ววะ เออมันคือ บ้าเลยฮะ
อย่างอีกหัวหน้า เปลี่ยนให้มือถืออีกแล้วบ่
เออ
เกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดอะไร
เครื่องมือโบราณ
ไปฝั่งนึงก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวเอาแน่น นะครับโอ้ พอ อากาศเย็นดีจังเลยอยู่ข้างบนนี้
เยอะมากเลยเย่
เย็นเปล่า เย็นสบายจังเลยนะย้ายมุมนะฮะทุกท่าน นะ มาอีกฝั่งหนึ่ง
มาขอภูมิต้านทานเอาไว้กันของเงา ก็มองน้องอยู่เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าใครสนใจ ใจก็ไกลก็คนใกล้ตัว
บ้านเช่าติดกันบ่
เครื่องมือโบราณ มีข่าวว่าไอ้ตันทำอะไรครูอ่ะฮะ
อันนี้จ๋าด้วยอันนี้จ๋ากินน้ำ
เฮ้ย เออบาปนั่นน่ะ บาปชั่วอย่างนั้นน่ะเออ อืม
คำเตอร์
เยอะเยอะมันไม่ยุ่งวะ
ฮะ
ดุนมันยุ่งวะ
บ่
อืม อ่ะ
มิวตัวนู้น
อ่ะยุ่งไม่ได้อ่ะจื้อ
เจอแล้ว
อืม
ไม่หรอปะ
อืม โอ้ย
หรือว่าไม่วัดเลย
อ่ะ
โอเค เสร็จนะฮะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยเป็นสี่มุมนะครับ สี่มุมตามแบบที่ลูกพี่วางไว้นะเดี๋ยวเราจะทำยังไงต่อ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ